ตัวหน่อย
สวัสดีครับ เสือสวนอาหารปีกไม้ครับ
ครับวันพรุ่งวันนี้เราชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อร้อยสามสิบเอ็ดครับ
เป็นไงมาสอบเมื่อกี้ชั่งจริงเมื่อกี้
เอ่อ ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเรา
ก็สี่ห้าโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สวนอาหารปีกไม้ครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีกำปั้นทองแล้วก็กำไลหยกแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
ครับผมวันพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เอ่อซุปเปอร์แบงค์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาหรือยัง
พอดูครับ
เคยเห็นแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ครับก็มวยเดินเข่าครับ
พรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยเดินชนแบบนี้
ก็ ดูบนเวทีครับ
อ่าแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนมา
เอ่อรังสิตครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยอดเพชรครับ
เออก็กลับมาเคลื่อนไหวความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็แปดสิบเก้าสิบครับ
อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้ว
เอ่อหกสิบห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สามสิบเอ็ดไฟครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยครับ เสือสวนพริกไม้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมซุปเปอร์แบงค์โบเมืองพานครับ
ครับวันนี้เราช่างช่างช่างพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ได้พอดีมาพอดี
ผ่านนะน้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ย
ประมาณสามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่เชียงรายครับ
ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่าย
โบเมืองพานครับ
ครูบาบุญซ้อมมีเยอะไหม
อยู่เยอะครับ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
เดือนเดือนกว่า
อ่าพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เสือครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
อยู่บ้าง หมัด
พรุ่งนี้วางเกมยังไงดี
ผมดักจังหวะ ดักแทงครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกไว้ที่อุตรดิตถ์ครับ
เป็นไง
ก็ชนะน็อกครับ
ได้กลับมาเคลื่อนไหวกี่ไฟต์ละ
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์นะคิดว่าร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อายุอะไรแล้วครับ
ยี่หกปีนี้ครับ
คนจังหวัด
เชียงรายเลยครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยห้าสิบสี่โลหกสี่โล
พื้นเพเราเป็นมวยเออไปว่าโหสี่เนาะ
ครับ
ไปเอาเป็นมวยอะไรพื้นเพเรา
มวยเตะมวยเข่า
อ่าครบเครื่องเลยซ้ายหรือขวาครับ
ดักแทงครับ ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสาม
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ห้าสิบไฟต์
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องเชียงรายช่วยเชียร์ด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ